สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีพระเอกภาพยนตร์มาให้รับชมครับผมนี่เลยสำหรับในกล่องตรงหน้าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมถอยหลังมาให้ดูสักนิดนึงดีกว่านะครับก็คือจะเป็นรุ่นนี้ อ่ะกล่องดำๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Expendables มั้งครับ ก็คือหนังเรื่องโคตรทีมแหละตอนนั้นก็คือจะมีซิลเวสเตอร์สเตลโลนนะครับทำการแสดงใช่ไหมเขาก็จะมีมีดประจำกายของเขาอยู่นะครับก็คือจะเป็นมีดในกล่องนี้เลยกล่องดูโคตรโบราณนะครับคุณผู้ชมคือไม่ใช่อะไรครับตอนที่นำเข้ามาเนี่ยก็คือเขาก็จะมีการแบบวางกล่องซ้อนๆกันเนาะนะครับก็จะมีแบบคลิปตรงกล่องเนี่ยนะครับจะดูโบราณมากนะแต่ว่าข้างในสมบูรณ์ดีไม่มีปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากเป็นเจ้าของเล่มนี้แล้วไอ้เจ้าเล่มนี้มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับผมมาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะฮะศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับผมมา เปิดครับผม มาเอาเปิดอีกฝั่งนึง <laughs> อุ้ยเตรียมตัวอย่างดีนะอ่ะแทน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  ว้าว ก็ทรงลักษณะดีไซน์เหมือนแลมโบ้สามจะจัดเลยครับคุณผู้ชมก็ในรายการนี้นะครับเป็นมีดตามซีรีส์ของภาพยนตร์นะครับผมที่มีการ เขาเรียกว่าเอามาทำเป็นของจริงให้หลายคนเนี่ยนะครับได้เก็บไว้กันนะแล้วที่สำคัญก็คือมันใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบเอ่อรีแกนนะแล้วก็เขาเรียกว่ามันค่อนข้างหายากลองดูนี่ครับบริเวณด้ามเนี่ยถ้าใครเห็นสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกกับนกอินทรีแบบนี้นะครับผมก็คือรู้ได้เลยว่าโอเค อันนี้มาจากภาพยนตร์นะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือตัวซองของเขาเนี่ยมันดูเหมือนแลมโบ้สามเลยอะเอาง่ายๆอะดูผิวเผินนะคือแลมโบ้สามเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมีแลมโบ้สามมาเปรียบเทียบให้ดูดีกว่านะเดี๋ยวดูแลมโบ้สามมาด้วย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเทียบเคียงให้ดูอันนี้แลมโบ้สามนะครับตัวเจ็ดร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งนะครับกับเล่มนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งเหมือนกันอ่ะมาลองดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คือตัวแลมโบ้สาม <laughs> เปิดมาเป็นไงคุณผู้ชมซองนี่คือแบบ กระชากจิตกระชากใจ <laughs> เหมือนกันเด๊ะเลยนะแต่ว่าเนื้อสัมผัสไม่เหมือนกันนะครับผมนะเนื้อสัมผัสไม่เหมือนกันนะ เนี่ยสีก็ไม่เหมือนกันแล้วก็เนื้อสัมผัสตัวนี้มีความนุ่มกว่านะมีความนุ่มกว่าแล้วก็ดู เนื้อสัมผัสดีกว่านะอันนี้จะมีความกระด้างหน่อยกระด้างหน่อยเยอะเลยนะไม่ไม่หน่อยเยอะเลยนะครับอ่ะทีเนี้ยดูรูปลักษณ์นะครับเหมือนแลมโบ้สามเดะเลยนะครับอ่ะก่อนที่จะดูแลมโบ้สามเนี่ยเรามาเจาะลึกเล่มนี้ก่อนตัวแพงก่อนดีกว่าเริ่มเลยนะครับก็คือตัว วัสดุเนี่ยนะครับผม ที่คุณผู้ชมเห็นนะอ่ะเราให้ดูภายนอกก่อนนะคือการเดินได้ต่างๆเอาตรงนี้เหมือนจะมีแตกนิดนึงแล้วเนี่ย โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดฮะ โดนอะไรมาเนี่ย แล้วก็ไม่มีเชือกนี่นะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งไปเย็บให้แล้วกันตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปซ่อมแซมให้นะครับ ขออภัยด้วยนะผมก็ไม่เห็นเพิ่งเห็นเมื่อกี้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยนะอ่าเป็นคนรีวิวตรงๆอ่ะนะครับพูดตรงๆมีปัญหายังไงอะไรไงผมก็พูดให้ฟังนะครับ เนี่ยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมมีแค่เล่มเดียวจริงนะครับได้มาด้วยความตื่นเต้นเนาะก็ไม่ได้มองดูว่ามันมี รอยขาดตรงนี้ด้วยนะครับก็เพิ่งเอาได้มาจากขนส่งนะครับเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่สามารถสั่งของข้ามประเทศได้นะครับเพราะว่าตอนนี้คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าค่อนข้างเยอะนะหลายๆที่ก็เป็นเหมือนกันนะครับก็ต้องรออีกสักนิดนึงเนาะ นะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยนะฮะ คือความยาวโดยรวมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนความยาวเต็มเนี่ยมันประมาณสักสี่สิบสามเซนนะพูดเป็นเซนเดี๋ยวงงเนี่ยเดี๋ยวผมดึงเป็นอันนี้ให้ดีกว่าเป็นนิ้วให้ดีกว่า มับ สิบเจ็ดนิ้วนะครับ สิบเจ็ดนิ้วเนาะความยาวรวมทั้งหมดนะครับสิบเจ็ดนิ้ว นะ นี่ใบมีดอย่างเดียวนะสิบสองนิ้วนะครับผมเอาดูรูปลักษณ์ก่อนอ่ะให้ดูกันจับๆไปเดี๋ยวผมเอาไว้หน้าปกเลยแล้วกันนะครับ อ่ะให้ดูนะครับใบมีดนะกว้างราวๆห้าเซนนะครับด้านบนสันเนี่ยเขาถูกครอบไว้ด้วยทองเหลืองนะ ก็มันเป็นลักษณะ body มาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะบริเวณตรงคอนี่ก็เหมือนกัน นะครับบริเวณด้ามจับเนี่ยไม่ใช่เขานะครับคุณผู้ชมเขาใช้เป็นเรซินนะซึ่งถ้าเขาใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็การนำเข้ามันก็จะเป็นปัญหานิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การนำเข้าที่เป็นเขาต่างๆเนี่ยมันมีกฎหมายควบคุมก็จะแบบลำบากหน่อยนะครับแต่ว่าเนี่ยพอเป็นเรซินปั๊บก็คือจะลื่นแล้วก็สะดวกนั่นเองนะครับเนาะทีนี้เรามาดูเรื่องของวัสดุนะครับเหล็กเนี่ยใช้เป็น เจ็ด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี นั่นก็หมายความว่าไอ้ตัวนี้โคตรแข็งเลยฮะ โคตรแข็งเลยแล้วก็ความแข็งอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เอช อาร์ ซี บวกๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันร้าย มันร้ายเลยนะครับผมมันมันแข็งมากแล้ววัสดุพื้นผิวเนี่ยค่อนข้างเป็นเงากระจกนะแล้วก็ ทั้งหมดทำมาทั้งหมดหนึ่งร้อยเล่มนะครับตัวนี้เป็นเล่มที่หนึ่งด้วยนะโอ้โหโคตรโคตรดวงเลยดวงโคตรหมาเลยฮะนะเป็นเล่มที่หนึ่งด้วยนะเป็นการเลเซอร์บนหัวกะโหลกนะครับผมเนี่ยนะ ก็ คือทรง body เนี่ยแลมโบ้สามชัดๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยการใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็สามารถฟันไม้ได้นะครับแต่ปัญหาหลักๆที่ผมกลัวก็คือไอ้ตัวตัวเนี้ยไม่ใช่ปัญหามีดแต่แข็งแกร่งจริงนะไอ้ตัว body ต่างๆเนี่ยคือมันเป็นทองเหลืองเนาะมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหาคือเรซินเนี่ยมันจะเอาอยู่ไหม เรซินมันจะไหวหรือเปล่าถ้าเราฟันไม้ขนาดใหญ่เนี่ยเรซินมันไหวไหม นะนี่คือปัญหานะครับแต่ด้วยความที่พอเป็นด้ามแบบนี้นะครับผมเนี่ยที่เป็นเรซินเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่างานมัน soft ลงมาเยอะนะผมพูดตามจริงนะไม่ใช่ว่าของแพงจะใช้งานดีเสมอไป พอเป็นเรซินเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการฟันแรงๆอ่ะฟันกับท่อนไม้ที่มันใหญ่ๆจริงๆนะครับพอฟันไปป้าบป้าบเนี่ย อาจจะแตกได้นั่นคือปัญหานะครับนั่นคือปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานทั่วๆไปก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นไม้แบบปกติที่ชาวบ้านเขาฟันกันนะตามบ้านเนี่ยผมว่าใช้ได้ไม่น่าเป็นปัญหานะครับแล้วก็ถ้าจะให้นุ่มมือหน่อยก็เอายางเอาพันนะแต่ถ้าไม่พันก็ได้ก็ได้เหมือนกันเพราะปกติแล้วเนี่ย การฟันแรงๆนะครับผมถ้ามันสะเทือนมากๆเนี่ยตรงนี้ก็จะแบบ รับไม่ค่อยไหว ก็วิเคราะห์กันตามตรงนะฮะไม่อยากให้ได้ของที่แบบว่าเอาอาจารย์แพงโคตรๆเลย สองพันห้าร้อย อาจารย์เอาอะไรมาเนี่ยฟันไม้ใหญ่ๆก็ไม่ได้นะครับนี่เราคุยกันก่อนเลยว่ามันเป็นเรซินมันแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟันทั่วๆไปแบบ แบบข้อป้องๆอย่างแขนผมเงี้ยนะครับผมได้นะมันได้แต่ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ต้องดูต้องดูเนื้อไม้ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งก็ลำบากนิดนึงนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ body มันสวย body มันสวยมาจากซีรีส์ภาพยนตร์ด้วยนะครับก็จะค่อนข้างหายากเนาะการเก็บเล่มนี้เนี่ยเวลาเราเช็ดคราบออกนะครับใช้ผ้าชุบน้ำแล้วบิดให้มันหมาดๆนะครับผมเช็ดออกเนี่ยมันจะแวววาวเหมือนเงากระจกเลยนะครับผมเนี่ยนะถ้าน้ำยายิ่งดีนะเช็ดแล้วจะสวยขึ้นมาเลยนะครับความคมของเขาเนี่ยมันกินกระดาษได้สบายๆเลยนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์ฟันไม้ได้แล้วกินกระดาษดีแค่ไหนนะครับผม เนี่ยครับ คือความคมเนี่ยเวอร์วังอยู่แล้วความคมเนี่ยโคตรเวอร์อยู่แล้ว แต่ปัญหาคือเรื่องของการฟันนี่แหละครับพอด้ามเป็นเรซินแล้วเนี่ยถูกจำกัดไปด้วยการฟันที่มันจะแบบ soft ลงนะครับความหนักในการใช้งานก็จะเบาลงนะครับนะโลโก้เป็นรูปดาวเนาะ นี่นะครับตามท้องเรื่องเลยมีกระบังมือด้วยนะการจับแบบเนี้ยเออก็ก็จะแบบเป็น safety ที่ดีนะครับนะใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะมีโอกาสโดนบาดมือน้อยมากถ้าถ้ามันไม่ไม่พลิกโผอะไรพิเรนเกินไปนะครับนะ ก็จะปลอดภัยอยู่ในการใช้งานนะครับอ่ะ อันนี้คือเล่ม สองพันห้าร้อย บาทครับมีเล่มเดียวนะท่านใดสนใจก็ จบราคาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะไปพร้อมกล่องแบบนี้เลย เนี่ยนะ อ่ะโอเค มับเก็บเข้ากรุเหมือนเดิม มับอ่ะทีนี้เนี่ยถ้าอาจารย์ชอบ feeling เรื่องของด้ามเหลือเกิน ชอบสรีระของเขาชอบ body เขาแต่ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ก็ได้นั่นหมายความว่านี่เลยมานี่แลมโบสามตอบโจทย์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเหมือนจะเหลือแค่สีไทเทแล้วเนี่ย สีขาวก็เหมือนจะหมดนะครับใบเงินเหมือนจะหมดนะเหลือเป็นสีไทเทถ้าชอบแนวแนวนี้แล้วก็ได้นะได้เจ็ดร้อยห้าสิบก็คือได้ได้ feel นี้เลยแล้วก็แตกต่างอ่ะถ้าถือแถวบ้านนี้ไม่มีใครมีสีประมาณนี้แน่ๆนะครับในงานมีดนะเนาะหลายคนถือไปก็คือแบบเฮ้ยถือมีดอะไรมาวะทำไมสีมันสวยจังวะ นะฮะชาวบ้านคือแบบต้องทักแน่ๆเพราะว่ามีดมันค่อนข้างแตกต่างและก็โดดเด่นมากนะครับด้ามจับเนี่ยมันเป็นไม้แท้เนาะแต่เขาทำมาเหมือนเป็นลายงูเหลือมเลยนะครับนะลักษณะด้ามจะเป็นไม้ที่ลักษณะผิวพรรณเหมือนกับพวกด้ามงูเหลือมอะแล้วก็มันไม่ใช่ด้ามที่เป็นไม้ตรงๆนะครับมันจะมีส่วนโค้งส่วนเว้าทำให้การจับเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับอัตราการกินกระดาษอะไรของเขาเนี่ยนะครับผมมันจะไม่ค่อยดีเท่าเท่าเล่มเมื่อเมื่อกี้นี้นะตัววัสดุเป็นงานสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับคือ body มันใหญ่มากแล้วองศาในการทำมากินกระดาษเนี่ยไม่ค่อยดีนะแต่ใช้งานไม้ทั่วไปได้ นะใช้งานไม้ทั่วไปได้เนาะสันนะเป็นสันแบบกระดูกงูนะครับด้านหลังแบบนี้ มีร่องเลือดแล้วก็รูลมแบบขนาดยาวเลยนะครับเนี่ยนะปั๊บ เรียกเป็นรูลมนะไม่ใช่ร่องเลือดนะเป็นรูลมแบบนี้ สันตรงปลายก็จะ slope หน่อยนะครับความยาวของตัวนี้ก็เท่ากันอะ มีสิบเจ็ดนิ้วแหละนะฮะ เนี่ยสิบหกนิ้วครึ่งนะขาดไปครึ่งนิ้ว เมื่อกี้ใหญ่กว่าครึ่งนิ้วนะครับถ้าชื่นชอบตัวนี้ Rambo สามนะครับก็เจ็ดร้อยห้าสิบครับไม่เจ็บมากแต่ได้ feeling โคตรดีครับผมถือว่าในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย ถ้าจะหาตัวที่มันหล่อแล้วก็มาเทียบเคียงกับ Rambo สามเนี่ยผมมองว่ามันมันหายากนิดนึงนะ หายากนิดนึงในราคานี้ที่สวยๆแบบนี้นะ อ่าอ่ะโอเค จัดไปนะครับผมและทีนี้เนี่ยตัวแพงมันไม่ได้มีแค่นั้น อยากได้แพงกว่านั้นก็มี อยากได้แพงกว่านี้ก็มีจัดให้เหมือนกัน อันนี้ก็มาจากภาพยนตร์ซอมบี้นะครับโอ้โหวันนี้ดารานะมีดดาราทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้มันมีดดาราทั้งเลยนี่หว่าเนี่ยออกรายการวันนี้นะครับผมคือตัวเนี้ยมันเป็นภาพยนตร์ Zombie Slayer นะก็คือจะอยู่ในหนังภาพยนตร์ซอมบี้ มัน สามพัน กว่าบาทเอางี้แล้วกันผมจัดโปรโมชั่นให้เลยแล้วกันนะมันเหลือตัวเดียวแล้วผมก็อยากจะระบายของออกเพื่อเอาเงินมาจ่ายพนักงานนะครับนะ ขาดทุนอ่ะ เอาไป สามพัน บาทถ้วนครับคุณผู้ชมเล่มนี้นะครับ สามพัน บาทถ้วนเท่านั้นพอจบเลยฮะเพราะว่าตอนนี้ต้องการระบายของเอาไว้จ่ายเงินพนักงานนะครับเป็นไงบ้างความเจ๋งก็คือตัวนี้ยาวสุดในเมื่อกี้เลย เมื่อกี้สิบเจ็ดนิ้วใช่ไหมแล้วรอบนี้ยาวยี่สิบนิ้วเลยขนาดอยู่ในซองแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัว body ของเขาเนี่ยเดินด้ายสีขาวแล้วความคมเนี่ยหมับ ให้ดูก่อนอ่ะดูดู body ก่อนว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ Zombie Slayer นะเอาไว้ฟันฟันซอมบี้นะครับ คือตัวเนี้ยมันคม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาแผ่นใหม่ๆใหญ่ๆเลยกันนะอ่ะ นี่ความคมของเขาเนี่ยมันเฉียบขาดอยู่แล้ว เนี่ยนะครับผมแต่ปัญหาคือมันมีร่องมีส่วนโค้งส่วนเว้าเวลาเราจะหั่นอะไรบางๆนะครับ <laughs> มันทำได้ยากนิดนึงนะตัวคมมันกินกระดาษโคตรดีนะอ่ะอีกทีก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ มันไม่ดีหรือเปล่ากินกระดาษมันกินกระดาษโคตรดีเห็นไหมฮะเนี่ย มันกินกระดาษโคตรดีแต่ว่ามันมีตัวท้องมีดนี่แหละนะครับทำให้บางทีอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าฟันไม้ก็ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ปัญหาก็คือเมื่อทำออกแบบมาให้กินกระดาษดีๆแล้วเนี่ยเวลาฟันไม้นะครับผม นะก็จะได้หนักประมาณหนึ่งอีกเหมือนกัน ด้ามจับเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรซินมันเป็นเชือกพันใช่ไหมแต่ปัญหาหลักก็คือพอกินกระดาษดีมากๆเนี่ยนะครับถ้าเจอไม้เนื้อแข็งเนี่ย ก็ฟันไม่ค่อยจะเข้าเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่การใช้งานนะครับผมเลือกใช้งานให้เหมาะสมนะครับแต่ถ้าไม้ทั่วไปตามบ้านเนี่ยสบายผิวไหวเหนือสายน้ำนะครับตัวนี้เป็นเหล็กสปริง นะเหล็กสปริง ก็จัดได้เอาไป สามพัน เลยผมรีบร้อนอันนี้อันนี้ผมรีบจริง ไม่ได้โกหกนะครับถ้าไม่รีบนี่คือผมก็เรื่อยๆได้เพราะว่ามันก็มันก็เท่ดีอยู่ไม่ค่อยมีใครมีนะครับ นะฮะ อ่ะมันเป็นดาบในภาพยนตร์นะไม่ใช่ดาบมีดมีดในภาพยนตร์นะครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเอาเกรดแบบเราพกพากันดีกว่าไหมเอาแบบใช้งานทั่วๆไปก็มีตัวหนึ่งนะครับ นี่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 ผมมีอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือจะเป็น Black Fox นะครับตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบนะครับเมื่อก่อนผมเคยขายตัวนี้พันกว่าเลยนะครับพันสามเลยนะ ปัจจุบันลดราคาลงมาแบบค่อนข้างเยอะมากนะครับ Black Fox ตัวนี้ก็เป็นเหล็กชนิดพิเศษเหมือนกัน นะตัวซองที่ได้เนี่ย feeling ดีอยู่แล้วแต่ที่อยากจะเล่าให้ฟังนอกเหนือจากนั้นก็คือ ผมเล่าอย่างอื่นมาเยอะแล้วไอ้ตัวเนี้ยอยากจะเล่าในส่วนที่แตกต่างจากเดิมก็คือมันโคตรแข็ง เหล็กตัวนี้แข็งมากนะครับถามว่ารู้ได้ยังไง ผมรู้ได้จากการที่ผมเอาไปเปิดคมเพิ่มนะครับอ่ะดูนะอันนี้แค่สิบหกนิ้วครึ่งนะครับ เนี่ยนะตัวของมันเองเนี่ยสิบเอ็ดนิ้วกินกระดาษไม่ดีหรอกครับฟันไม้เนี่ยฟันไม้ฟันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีในระดับที่ก็ใช้ได้อะนะครับแต่ปัญหาคือถ้ามันหมดคมแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อนั้นคือความแบบฮะ จะเปิดคมยังไงวะเนี่ยเลยนะครับเพราะว่ามันแข็งโป๊กนะครับผมไปให้ช่างทำมีดเนี่ยนะครับเปิดคมให้ผมนะอีเล่มก่อนว่านู้นเลยนะครับคือเปิดคมมาซึ่งนั่งรับไปเนี่ยนะครับนั่งเฉยๆใช้มือรับไปเนี่ยมันแทบไม่เข้าเลยนะ ถึงขั้นต้องใช้ใบหินเจียมาเจียก่อนให้มันได้องศาประมาณนึงแล้วค่อยนั่งรับมือแบบธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเหล็กโคตรแข็ง โคตรแข็งเลยนะครับใครจะไปเปิดคมเพิ่มเลยก็ตามแต่เนี่ยต้องมีฝีมือนิดนึงนะครับตัวนี้ Black Fox จบราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอันนี้ก็คือ เคยรีวิวไปแล้วแพ้ก็รีวิวไปแล้วเดี๋ยวให้ดูก่อนน้ำหนักดีนะครับตัวนี้ น้ำหนักดีมากทรงก็สวยนะครับทรงแบบ ประเภทแบบพวกเนปาลเลยนะครับสิบหกนิ้วครึ่งนะยาวรวมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบจบเลย นะแต่ถ้าแบบอาจารย์ แบบงานนี้ไม่ค่อยถนัดชอบแบบมีซองแข็งๆไหมมี นะฮะช่วงนี้มีหมด <laughs> อยากขายของ จังหวะอารมณ์ประมาณว่าแบบ อยากจะหาเงินมาจ่ายพนักงานเราก็ต้องมีไว้ก่อนนะครับอ่ะดูเล่ม งานไทยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะฮะแต่ราคาสูงหน่อยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับก็เป็นซองแข็งนะเป็นซอง พี อี นะครับก็คือใช้ความร้อนในการเอามาเข้ารูปทรงนะ นะตัดให้เรียบร้อยเอาความร้อนมาเข้ารูปทรงแบบนี้เข้ากันแบบเล่มต่อเล่มนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละซองมันจะเหมาะกับมีดแต่ละเล่มเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งพร้อมคลิปเหน็บนะครับมีให้เลือกอยู่สามแบบแต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าเหลือกี่แบบแล้วนะครับแบบนี้นะ อ่า handmade ทั้งชิ้นงานนะครับผม ใบมีดเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคืนความร้อนเนาะอันนี้ใช้วิธีการคืนความร้อนแล้วก็ประกับด้านข้างเป็นไม้ นะไม้ประดู่ นะค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับแล้วก็กินกระดาษใช้ได้เลยนะเล่มนี้ นะเป็นงานไทยที่กินกระดาษแบบนี้เลยครับหวานๆฉ่ำๆเลย นะครับแล้วก็ความยาวของเขาเนี่ย ใช้งานหนักได้ด้วยนะตัวเนี้ยใช้งานหนักได้ด้วย ความยาวนะสิบสี่นิ้วครึ่งเกือบสิบห้านิ้วนะสันหนาโคตรๆเลยฮะ สันหนาเจ็ดมิลนะฮะ เปิดคมแล้วแบบดูดีนะและที่สำคัญก็คือมันดูแบบน่ากลัวมากคมเนี่ย ถือไปนี่หลายคนน่าจะแบบว่ามันไม่ใช่งานมีดที่เห็นกันทั่วๆไปไงนะลักษณะงานแบบนี้คือถือไปก็หล่อเท่เลย นะหล่อเท่เลยแล้วใช้งานได้จริงนะครับถ้ามีปัญหาเนาะใช้ไปซื้อไปแล้วถ้าตัวนี้มีปัญหายังไงหรือว่ามันมันอาจจะใช้ไปแล้วมันเปราะเกินควรเนี่ยบอกผมนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่ไปให้นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่ไปให้เลยนะครับบางที อาจจะมีหลุดหลุด คิว ซี ไปก็ไม่แน่ใจแต่ว่าปกติมันไม่น่าหลุดนะแต่ถ้าหลุดไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องเครียดนะครับพี่ทักมาหาผมเลยโทรมาเบอร์นี้ก็ได้ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่นะครับบอกว่ามีดเล่มนี้เนี่ยนะครับเอาเฉพาะเล่มนี้นะเรามีดูแลกันเล่มนี้เพราะเป็นงานไทยงานไทยผมติดต่อช่างได้ ช่างจะทำให้ทันทีนะครับผม เดี๋ยวจะเคลมให้นะเฉพาะเล่มนี้แถมในงานไทยรุ่นนี้นะครับผมที่เป็นงานของช่างเมืองแพร่นะครับเล่มนี้เนี่ยเราจะสามารถเปิดคมได้เท่าไหร่ก็ได้เนาะพี่วันไหนพี่แบบว่าใช้ไปแล้วหมดคมอยากจะมาเปิดคมนะครับส่งมาพี่ก็เสียค่าค่าส่งของพี่แหละเปิดคมให้ฟรีตลอดชีวิตอะจนกว่าเล่มนี้มันจะพังทลายไปอะนะครับนะดูแลให้ฟรีกันแบบนั้นเลยนะครับเนาะ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับฟรีค่าจัดส่ง อ่ะโอเค ทีนี้ผมจะดูมีดที่ตอบโจทย์การพกพาสำหรับการไป ติดตัวบนรถบ้างนะครับจะเลือกไซส์ที่มันไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ว่าส่วนใหญ่ทรงจะเป็นมีดสไตล์ประเภท fighter นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมีมาให้เลือกกันอยู่ห้ารุ่นครับ ห้ารุ่น ไซส์ใกล้เคียงกันชอบแบบไหนเอาแบบนั้นเลยนะครับผมอ่ะเริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่า สี่ร้อยห้าสิบฟรีค่าจัดส่งครับสำหรับเจ้า เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ Army Knife หรือว่ามีดทหารนั่นเองนะครับเนาะลองดูกันใครที่อยากได้พกพาบนรถยนต์นะครับผมว่าอันเนี้ย กำลังดี แล้วก็เป็นมีดสไตล์ fighter เลยเนาะเราจะดึงเข้าดึงออกได้ค่อนข้างสะดวกนิดนึงนะครับ body มันดูด้านนอกเนี่ยเหมือนของเด็กเล่นนะครับแต่ว่ามันสารพัดประโยชน์นะคือมันตัดสาย belt ได้ ตัวซองเนี่ยไม่ใช่ Kydex นะครับหรือว่าซองแข็งแบบนั้นนะตัวนี้เป็นพลาสติกไฟเบอร์ก็คือมันจะมีความแข็งมีความกระด้างกว่าแต่ว่าความทนทานเนี่ยจะยังสู้พวก Kydex ไม่ได้นะครับแต่ว่านี่ก็ใช้ได้แล้ว นะแล้วก็มีหินลับมีดให้ด้วยนะครับเนี่ยหินลับมีดตรงนี้ด้วย ไม่พอครับตัวแท่งแมกนีเซียมกับนกหวีดอยู่ด้วยกันนะครับเนี่ยใช้ตัวนี้ในการจุดไฟได้นะครับแท่งแมกนีเซียมนะจุดไฟได้ส่งสัญญาณบอกตำแหน่งที่ตั้งของตัวเราเองได้เวลาหลงป่านะครับหรือว่าตามหาเพื่อน นะตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเข็มทิศนะครับใช้ได้แบบพอกล้อมแกล้มแต่ไม่ได้ดีมากนะ แล้วก็ตัวใบมีดเนี่ยเขาเรียกว่า หล่อเหลาเอาเรื่องนะครับนี่ สี่ร้อยห้าสิบ ได้ได้ feeling โคตรดีนะครับแล้วก็มันมันใช้งานได้จริงนะครับตรงนี้ทุบกระจกได้ด้วยนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงเลือกว่าควรจะมีไว้ติดรถนะครับเนี่ยด้ามจับเป็นยาง เอ บี เอส คือแต่ถ้าลักษณะการจับแบบนี้ถามว่าเบาไหม สำหรับผมมองว่าเบาไป เบาไปนิดหน่อยแต่คุณต้องการป้องกันตัวนี่ถูกไหมความคมก็พอแล้วความความเบาก็เพิ่มความพลิ้วไหวในการใช้งานเพราะฉะนั้นผมว่ามันตอบโจทย์เกี่ยวเรื่องของการใช้งานบนรถนั่นเองนะครับความยาวอันนี้ต้องรู้อันนี้ต้องรู้น้ำหนักเนี่ยรู้รู้แบบคร่าวๆก็พอแต่ว่าความยาวเนี่ยควรจะรู้เพราะว่าการเก็บจะได้คำนวณถูกว่าเก็บใต้รถต้องเก็บไว้ตรงไหนนะครับ สิบสองนิ้วครับจริงๆนะยาวแค่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งเนาะแต่ผมตีให้สิบสองนิ้วเลยนะครับ ตลับเมตรนี่ก็เก่าเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวไปซื้ออันใหม่ใจเย็นนะซื้ออันไหนมาทีไรก็โดนเขาแย่งไว้ทุกที <laughs> นะฮะอ่ะประมาณนี้ นะอ่ะ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับสำหรับเจ้า เอ เค สี่สิบเจ็ด แบบพกพานะฮะ อันนี้คัดสรรมาให้แล้วนะ อเนกประสงค์สุดก็คือตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ที่จริงใจที่คุ้มค่า ร้านผมเนี่ยเวลาคุยราคาจบกับคุณแม่หรือพนักงานผมนะครับจบราคาไหนจ่ายราคานั้นครับไม่มีเก็บเพิ่มไม่มีหมกเม็ดไม่มีแบบไปถึงปลายทางบวกอีกห้าสิบบาทไม่มีไม่มีไม่มีนิสัยกันแบบนั้นนะครับเราค้าขายกันแบบตรงไปตรงมานะครับใครที่ทำเกินหน้าที่หรือว่าเอาไปเก็บอะไรแปลกๆนี่แสดงว่าไม่ใช่ผมแล้วแสดงว่าต้องมีคนแบบกลั่นแกล้งแล้วนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะเดี๋ยวดูแลให้ตลอดการเดินทางลูกค้าคือ number one นะฮะลูกค้าคือพระเจ้าสำหรับผมเนี่ย <laughs> มาเลยมาเลยเดี๋ยวดูแลให้ความพึงพอใจของพี่ๆทุกท่านนั่นคือบริการหลักของผมเลยนะครับบริการให้พึงพอใจนะแล้วผมมีกำไรอยู่ได้ก็ขอบคุณมากแล้วแค่นั้นนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ถัดมา อีกสักหนึ่งรุ่น เป็นเซนไพลอันนี้เน้นหล่อนะเน้นหล่อเน้นหล่อเน้นหล่ออ่ะโอเค อันนี้คือฟังก์ชันน่ะน้อย ฟังก์ชันน่ะไม่ค่อยจะมีแต่หล่อ <laughs> หล่อเหลาเอาเรื่องนะครับผมแล้วก็ดูฮะ body สีเขียวนะพลาสติกนะครับไม่ใช่ Kydex นะเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งเนี่ยจะไปเทียบพวกงาน Kydex ไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวคลิปเนี่ยมีให้นะครับนี่ มีให้มีให้ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะตัวซองมีให้แบบนี้ก็จ้าบอยู่ นะอันนี้น่าจะสี่ร้อยห้าสิบนะนะครับ ไม่แน่ใจว่าส่งฟรีหรือเปล่าถามคุณแม่ได้นะครับหรืออาจจะแพงกว่านั้นก็ไม่รู้เนี่ยเท่าไหร่วะเนี่ยตัวเนี้ย ถามแม่แล้วกันนะครับตัวเนี้ยผมคิดว่าสี่ร้อยห้าสิบละ เนี่ยนะ ถ้าผิดราคาผิดเนี่ยขอโทษด้วยอันเนี้ยไม่พอดีไม่ได้ขึ้นรีวิวนานอันเนี้ยนะครับต้องขอโทษด้วย นะแต่คิดว่าประมาณนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเอาไปดูเดี๋ยวไปถามแม่ก่อนนะไปนึง ไปนึงนะ <laughs> อ่าโอเคคุณผู้ชมเมื่อกี้ พอสไว้แล้วก็เดินไปถามคุณแม่มานะครับเล่มนี้ห้าร้อยฟรีค่าจัดส่งนะครับอ่าชัวร์กันไปนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขึ้นรีวิวนะครับนานแล้วตัวเนี้ยนะ คือได้รอ นะรอ พริ้ว แล้วก็ดูดีควักออกมาทีเหมือนมีดราคาหลักพันนะครับแต่ว่าตัว body ของมันเนี่ยก็คนก็จะรู้อยู่แล้วถ้าคนเล่นมีดก็จะรู้ว่าเออโอเคประมาณนี้แหละประมาณ ห้าหกร้อยเนี่ยตัวนี้นะครับแต่ว่ามันดีอย่างคือตัวนี้เป็น ดี ทู ดี ทู คือความคมของเขาเนี่ยมันมัน คมเนี่ยนาน รักษาคมได้นานนะครับ มันจะรักษาคมได้นานนะฮะ มันรักษาคมได้นานแต่ว่าเวลามันหมดคมแล้วมันเปิดยากหน่อยนะครับถ้าเทียบกับงานสแตนเลสนะครับ ห้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งนะครับอ่ะ มับเขาให้ อีกสักสามรุ่นอีกสักสามรุ่น ติดรถนะครับติดรถชอบตัวไหนใส่ตัวนั้นไปเลยครับผม ขยับมาหกร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งกันหน่อยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยก็หลากหลายกว่าเดิมนะ จะมีส่วนของหินลับมีดไว้ให้ตอนนี้ไม่ต้องไปดูมากนะเพราะว่ามันก็เป็นหินลับมีดที่ เกรดธรรมดาเลยเป็นงานสังสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่งานหินธรรมชาติเนาะไอนาฬิกาไม่ใช่นาฬิกา ไอเจ้า เข็มทิศเนี่ยก็เป็นแบบธรรมดานะพอกล้อมแกล้มได้ นะแต่ว่าดูที่ body เลยคือตัวนี้เนี่ยมันมันใส่เป็นซองพลาสติกมาให้แล้วก็ มีดเนี่ย ค่อนข้าง เนี่ยสวยนะครับ นี่ Serpentine Bowie นะครับก็คือจะเป็นทรง Bowie ด้ามจับแล้วเป็นยาง เอ บี เอส เป็นยาง เอ บี เอส นะครับเนี่ยคือหล่อสันหนา นะ United Country นะครับผมนี่นะใบเป็นสี two tone ไอ้เจ้าเนี่ยหกร้อยห้าสิบบาทแล้วก็หล่อด้วยแล้วก็เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทรงโบวี่ เนี่ยเป็นทรงโบวี่นะครับผม เนี่ยนะความยาวอยู่ที่ สิบสามนิ้วเห็นจะได้ สิบสามนิ้วเปี้ยเลย นะครับก็ถ้าชอบถูกใจ นะเจ้าใบสี two tone ตัวนี้ก็จัดได้นะครับในราคาหกร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งนะ บอกคุณแม่ละกันว่า Serpentine Bowie นะครับ Serpentine Bowie โอเค ไหลกันไปเรื่อยๆแบบรวดเร็วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ พี่ๆจะได้มีเวลาในการเลือกสรรกันถูกนะครับ ซานเจีย Knife นะฮะ อีกสักหนึ่งตัว ไอตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามาใหม่หรือมาเก่าเนี่ย ซานเจีย Knife นะฮะ อืม มับ โอ้โห โคตรเท่เลย ซองสีสันแบบ อ่า เขาเรียกว่า <laughs> โคตรเท่จริง โอ้โห อย่างจ้าบ จ้าบมากเลยตัวนี้ ใบสวยด้วย อ่ะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์กับพี่ๆที่ไม่อยากเสียเงินเยอะ แต่ได้ดีไซน์โคตรเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้ามจับเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นเป็น full tang เลยนะครับ ทรงลักษณะเหมือนพวกมีดคูครีอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าด้านด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นแบบพลาสติกไฟเบอร์นะครับ ที่มีความนุ่มนะ ไอ้ตัวเนี้ยพลาสติกแข็งแรงนะ อันเนี้ยใช้ได้นะครับ แล้วเวลาใช้งานจริงเนี่ย หลายคนบอกว่า โอ้โหอาจารย์ มันดูอันตรายมากเลยเนาะ จริง ดูอันตรายมากครับ แต่ว่ามันจะมีตัว safety ตัวนี้อีกหนึ่งจุดเอาไว้กันพลาด แต่ถ้ากันพลาดชัวร์ๆเลยเนี่ย ให้เอาเชือกเนี่ยใส่ไว้ และจับนะครับให้มั่น พันมือไว้ให้มันมั่นๆนะ อันนี้ทำท่าให้ดูเฉยๆนะครับ ทำท่าให้ดูแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ สวย เนี่ย เจ้า ยู เอส เอ Saber นะครับ บอกคุณแม่แล้วกันนะครับ หรือถ้าจะบอกเป็นรหัสก็เลยนะ เป็นโมเดล เค เจ็ดศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ เค เจ็ดศูนย์หนึ่ง เอ ยู เอส เอ Saber ตัว สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ใบเงินเนาะ ด้ามจับเป็นสีเทานะฮะ ตัวนี้ก็หล่อเหมือนกัน ในราคาที่โคตรประหยัดเลย นะฮะ อ่ะ โอเค ไปอย่างรวดเร็วนะครับ จะ สามสิบ นาทีแล้ว แล้วก็ ในรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็น X เขาเรียกว่า Survival นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเก็บเล่มนี้ก่อนนะครับ อ่ะ ก็ อีกตัวนึงเนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่แนะนำว่าพกพาในรถได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไซส์ของเขาเนี่ย มันก็ ถือว่าใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งเหมือนกัน เหมือนจะเหลืออยู่กล่องเดียวนะ ตัวเนี้ย body คือส่งทหารเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ให้นะ พวกเข็มทิศเมื่อกี้แหละ เข็มทิศเหมือนเมื่อกี้เลย หินลับมีดแบบสังเคราะห์นะครับ ดูตัวมีดเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ซองเซิงเนี่ยก็ดูดีนะ เป็นแบบทรงทหารทหารหน่อย แต่ว่าตัวนี้คือ fighter แบบเต็มเต็มสูบอะ ผมว่าตัวนี้น่ากลัว เวลาพกมาเนี่ยขู่ได้ อ่ะ เป็นไงนะ <laughs> ถุงไม่ยอมออก โอเค นะฮะ ตัวนี้คือ Survivor เป็นตัวสุดท้ายสีดำนะครับ ของคลิปวิดีโอนี้ คือด้ามจับเนี่ยมันเป็นแบบ เหมือนด้าม มันจะมีความนุ่มๆอยู่นะนุ่มๆอยู่ไม่แน่ใจว่าพื้นผิววัสดุแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรแข็งก็แข็งเลยแล้วก็นุ่มด้วย นะ นี่เลย รหัสเป็น เอส ซี เอช เอฟ สาม นะครับผมตัวบริเวณด้านล่างเนี่ยตัดเชือกมะนิลาได้นะเอาไว้แบบตัดเชือกขนาดใหญ่อะตรงปลายก็จะมีความคมสัน slope นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว fighter ได้อย่างดีนะครับเนาะ หกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันความยาวเนี่ยสิบสองนิ้วนะครับผมนะ เนี่ยพกในรถได้นะพริ้วไหวใช้ได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะผมถามว่าทำไมอาจารย์อ๋อครับทำไมเร็วๆเลยอ่ะพอดีผมเคยลง detail ไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพูดในเรื่องเดิมๆหลายคนจะเบื่อนะหรือถ้าเกิดว่าชอบให้ผมแบบลง detail เยอะๆก็บอกแล้วกันนะพอดีผมพยายามจะเอาใจคุณผู้ชมเลยพอลงรายละเอียดเยอะเกินบางคนก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์พูดเยอะเกินได้ดูมีดน้อยผมก็อ่ะโอเคงั้นปรับใหม่ ให้ดูมีดเยอะๆหน่อยก็ detail น้อยอีกนะครับก็เลยเอาใจไม่ถูกนะพี่ๆบอกหน่อยแล้วกันว่าชอบแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแบบเอาแต่พอเหมาะพอควรเดี๋ยวเลือกแค่หัวข้อที่เหมาะๆแล้วก็เจาะลึกไปตามนั้นเลยนะครับเนาะโอเคครับผมเพราะว่ายังไงก็บริการให้พี่ๆถูกใจที่สุดอะชอบดูคลิปแนวไหนเดี๋ยวทำให้แนวนั้นเลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจสินค้าในวันนี้ก็ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับเนาะโอเคครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ